โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เยือนถิ่นยิมเก่านั่นเองนะครับ ยิมนี้นะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ เป็นยิมเก่านะครับที่ผมเคยฝึกนะครับ ก็คือ จุดเริ่มต้นของการเล่นกล้ามเนี่ยผมเกิดขึ้นที่นี่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่สภาพแบบนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ บอกเลยว่าโอสคูลมากๆนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือผมเล่น Smith Machine Incline Bench Press นะครับ ก็คือวอร์มแล้วมันเข้าดีนะครับ แต่ก็ ดูฟอร์มแล้วก็ยังแบบไม่ค่อยที่จะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องที่ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆเห็นกัน home gym ผมก็จะเป็น free weight แล้วอันนี้ก็จะเป็น flat dumbbell chest press นะครับ ก็เล่นกับดัมเบลนะ อันนี้ผมไม่รู้นะดัมเบลกี่กิโล แต่รู้สึกว่าค่อนข้างเบากว่าที่ผมเล่นปกตินะครับ ดูนะดัมเบลโอสคูลมากๆนะครับ คือเก่ามากนะครับ ยิมนี้นะครับถ้าใครสนใจจะมานะครับ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอตาคีนะครับ บ้านตาแบนนะครับ บ้านปู่แบนนะฮะถามคนแถวนั้นได้นะครับ ที่ผมไปล่าสุดนี่วันละ 10 บาทนะครับ 10 บาทเท่านั้นแหละ แล้วเราก็มาต่อกันด้วย cable fly นะครับท่านี้ก็จะเก็บอกโดยรวมนะครับ ขอบอกอกด้านในนะครับ squeeze squeeze ดีๆนะครับ ก็จะได้อกที่เป็นอกด้านในเพิ่มนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Cable Side Lateral เป็น Single Arm นะครับ ท่านี้โดนมากๆนะ จริงๆ คือเล่นพร้อมกันสองข้างอ่ะ ผมรู้สึกโดนกว่านะ แต่อยากเปลี่ยน feel แบบว่าเล่นทีละข้างบ้างนะครับ ก็จัดไปเลยครับ คือจริงๆ ผมไม่ได้ซ้อมคนเดียวนะ คือก็มีคนเล่นด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้คือผมมาไวกว่าคนอื่นเขามากันนะครับ คือเหมือนกูรีบนั่นแหละ เอาไว้เจอกัน part หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรา ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม